สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เรามาชมพระเอกนะครับที่อยู่บนหัวตอนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศชิวๆมอบให้สำหรับท่านที่ไปไหนไม่ได้นะครับล็อกดาวอยู่กับบ้าน w o r k at home นะครับทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชมมาชมพระเอกของเรา น,นี่จะเป็นการเตรียมพร้อมนะครับที่จะมาหาอาหารนะครับอ,อันหลังให้เราเลยนะครับไม่มองมาที่กล้องเลยทีเดียวนี่ไปเอกครับท่านผู้ชมครับ คงจะทักทายท่านผู้ชมวัตสบายดีไหมระวังโควิดในทีสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์แอฟริกาด้วยนะครับเด่นมากใช่ไหมครับพระเอกของเราในวันนี้ท่านผู้ชมที่กร,รบครับก็ทางช่องของเราก็ขอมอบ ภาพเจ้ากิ่งกาตัวนี้นะครับมอบให้กับทุกท่านนะครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ดูคลิปของเรานี่แหละครับอชอบกดไลค์ช้กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ